นี่คือประสบการณ์ใหม่นะครับวันนี้บอกเลยนะฮะเรารวมเนี่ยทุกประสบการณ์นะครับอยู่ในกระป๋องนี้แล้วนี่คือ Gold Collagen Plus Ceramide เป็นสูตรใหม่ของเรานั่นเองนะฮะซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับเรามีปัญหาหลายคนบอกว่าไม่ได้อยากได้เรื่องของกระดูกและข้อแต่อยากได้เรื่องผิวนะครับบางคนบอกว่าไม่ได้อยากได้เรื่องผิวอยากได้เฉพาะกระดูกและข้อเราเลยแก้ปัญหานี้ให้ครับเพราะว่า Gold Collagen Plus Ceramide กระป๋องนี้นะครับใส่ใจทั้งเรื่องกระดูกและข้อแล้วก็ได้ผิวผมเล็บด้วยนะครับนี่นะฮะพอถือเนี่ยก็แลดูมั่นใจลบแอปถ่ายรูปในมือถือไปได้เลยครับซึ่งล่าสุดเนี่ยได้รางวัลมาถึง4รางวัลใหญ่แล้วนะครับเริ่มจากรางวัลที่1นะครับเป็นรางวัลที่ได้ถึง2ปีซ้อนจากนิตยสาร Marketeer นะครับในปี 2019 ถึง 2021 นะครับรางวัลถัดมานะครับรางวัลที่2รางวัล Business Plus Product of the Year Award 2020 นะครับและรางวัลที่3นะครับเป็นรางวัลอันดับ1จากผลงานวิจัยของนิตยสาร BrandAge กับรางวัล Thailand Most Admired Brand นะครับ2ปีซ้อนแล้วนะครับและรางวัลสุดท้ายนะครับเป็นรางวัล Super Brand Thailand 2021 นั่นเองนะครับต้องบอกว่ามาใน10เดือน10แบบนี้นะครับต้องมีของแถมพิเศษก่อนนะครับซึ่งอยู่บนหน้าพี่จอห์นสันเลยนะฮะเขามาร์กก่อนออกอากาศนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูครับนี่คือมาร์คแองเจรี่เป็นแผ่นทองคำนะครับเมื่อมาร์กแล้วเนี่ยหน้าก็จะใสแบบนี้นะครับรู้สึกชุ่มชื้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะฮะซึ่งบอกเลยนะครับว่า10เดือน10แบบนี้ไม่ได้แถมแค่แผ่นเดียวนะครับแถมไปเลยถึง10แผ่นนะครับจากแผ่นละ199เนี่ยรวมแล้วนะครับวันนี้ของแถมแพงมากนะฮะกลายเป็น 1,990 บาทฟรีไปเลยทุกสายที่โทรทันใน10เดือน10นะครับแล้วก็มาถึงสูตรใหม่ของเรานะครับนี่คือ Gold Collagen Plus Ceramide นะฮะซึ่งต้องบอกว่าด้วยประสบการณ์การเป็น Superbrand Thailand ของเรานะครับเราได้เพิ่มนวัตกรรมในส่วนของ dipeptide เนี่ยจากประเทศญี่ปุ่นนะครับใส่เข้าไปแล้วแล้วนอกจากนั้นครับยังมีในส่วนของ tripeptide ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับแล้วก็มีคอลลาเจน type 2นะครับมีวิตามินซีมี ceramide นะครับแล้วก็นี่ฮะให้ดูเลยครับว่ายังคงชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับเพิ่มเติมคือไม่มีคาร์โบไฮเดรตไม่มีไขมันด้วยนะฮะเป็นไขมัน 0% fat นะครับก็ชงแล้วก็วางไว้แบบนี้นะฮะพี่จอห์นสันนะครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับข้อดีอย่างหนึ่งคือกินได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีถึง 70 ปีเลยทีเดียว
ผมพาไปดูผู้ใช้จริงนะครับชื่อว่าคุณเจี๊ยบวัย 52 ปีครับถือได้ว่าเป็นผู้ทดลองกลุ่มแรกนะฮะก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิวแห้งแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะครับปัจจุบันนี้คุณเจี๊ยบมีลูกสาวก็ชวนไปทำกิจกรรมฮะปรากฏว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยต้องปฏิเสธเลยครับเพราะว่าทำไม่ไหวนะฮะคุณเจี๊ยบเลยเอาตัวโกคอลลาเจนไปทานนะครับและปัจจุบันนี้ครับไปทำกิจกรรมกับลูกสาวได้ทุกกิจกรรมครับไม่ว่าจะเป็นการพายเรือคายักนะครับไปดำน้ำดูปะการังครับและล่าสุดนี้ครับคุณเจี๊ยบเนี่ยไปถ่ายรูปคู่กับสามีครับปรากฏว่าคนเข้ามาทักเยอะมากครับเขาบอกว่าหน้าสามีเนี่ยไปไกลกว่าเยอะเลยนะคุณเจี๊ยบต้องบอกว่านะปัจจุบันนี้ครับยังคงสวยสดใสในวัย 52 ปีได้อยู่เลยครับ
พี่จอห์นสันให้ดูนี่ครับถึงแม้ว่าเราใส่ไดเปปไทด์เข้าไปแล้วเนี่ยก็ยังชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับถ้ายังลังเลอยู่ครับไปดูอีกหนึ่งผู้ใช้จริงพี่จอห์นสันผมขอภูมิใจนำเสนอแล้วนะฮะในส่วนของคุณหน่อยในวัย
ครับ ครับ
45 ปีนะครับปกติเนี่ยก็จะมีอาชีพคือเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศแล้วพอมีโควิดปุ๊บก็คือไม่ได้บินเลยครับก็อยู่บ้านครับปล่อยตัวครับแต่ว่าพอเห็นสูตรใหม่ของเราเลยเปิดใจลองกินครับ Amado Gold Collagen Plus Ceramide พอชงไปชงไปชงไปเพื่อนเริ่มทักหน่อยไปทำอะไรมานี่ผมดูนี่ถ้าเกิดว่าเดาๆนี่ผมว่าไม่ถึง40นะแต่จริงๆแกอายุ45 ปีแล้วนะก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ร่วมประสบการณ์เดียวกันและไปดูอีกหนึ่งผู้ใช้จริงเป็นเลขาผมเองนะครับชื่อว่าคุณปุ้มนะฮะในวัย 42 ปี คือคุณปุ้มเนี่ยจบต่างประเทศมาโอ้โดนแดดต่างประเทศมาเนี่ยมันก็จะมีรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะครับรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขนะครับแต่ได้เป็น 100 คนแรกที่ได้ทดลองโกคอลลาเจน Plus Ceramide ตัวนี้ครับนี่ฮะนี่คือภาพล่าสุดของคุณปุ้มครับไปไหนมาไหนนี่เวลาผมไปสัมภาษณ์สื่อธุรกิจนะโอ้นักข่าวจีบเลย
โกคอลลาเจนกระป๋องนี้เหมาะสำหรับทุกเพศตั้งแต่วัยรุ่นวัยสูงอายุที่ต้องการเพิ่มการใส่ใจตัวเองประกอบไปด้วย ส่วนประกอบที่สำคัญคือคอลลาเจน 3 ชนิด คอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจน type 2 คอลลาเจนไดเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น คอลลาเจนไตรเปปไทด์จากหนังและเกล็ดปลานำเข้าจากนิปปิจากประเทศญี่ปุ่น คอลลาเจน type 2 ก็ยังอยู่ในตัวโกนี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังเพิ่มในส่วนของเซรามายสารสกัดจากข้าว มีส่วนประกอบของสารสกัดเซรามายสกัดจากข้าวที่เรารับประทาน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ Oryza sativa ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ 10 เดือน 10 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้นะครับเราไม่ได้เปิดตัวแบบ 1,990 เหมือนสูตรอื่นนะ เราเปิดตัวคือ 1,590 เลยครับ เพราะว่าสูตรนี้เราตั้งใจให้ทุกคนเนี่ยได้ทานกันจริงๆนะครับ ซึ่ง 2 กระป๋องใหญ่แบบนี้จะทานได้ร่วม 3 เดือนใช่ไหมมันจะกลายเป็น 3,180 บาทครับ เราก็จะลดเลยครับเหลือ 1,990 ครับ ไปซื้อด้านนอกจบแบบนี้เลย แต่วันนี้ครับในทีวีปกติเราเนี่ยก็จะเป็นซื้อ 2 กระป๋องใหญ่ 1,990 แถมฟรีทันทีอีก 2 กระป๋องใหญ่ 1,990 แบบนี้นะครับกลายเป็นแบบว่าได้ 4 กระป๋องกินได้ร่วม 6 เดือนเนี่ยจ่ายแค่ 1,990 แต่วันนี้ 10 เดือน 10 อย่างที่บอกไปครับแถมในส่วนของมาร์กหน้าทองคำแองเจลี่ตัวนี้ 10 แผ่นฟรีทันที ถ้าพร้อมแล้วถล่มโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับแต่วันนี้ 10 เดือน 10 มันมากกว่านั้นเพราะว่า 2 กระป๋องแถม 2 กระป๋องแบบนี้จ่าย 1,990 บาทแบบนี้นะครับหารด้วย 4 ออกมาเนี่ยมันจะเหลือกระป๋องละ 497 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเอง คือถูกกว่านาทีทองอีกนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเรียกว่าพอเป็น 10 เดือน 10 ก็แถมฟรีไปเลยถึง 10 ชิ้นแบบนี้นะครับรวมกันเนี่ยนะโอ้โหราคาสูงมากแต่วันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาทโทรมาก่อนนะครับที่ 1451 หรือ Line @Amado ฮะ2กระป๋องใหญ่ 1,990 เท่าข้างนอกแล้วนะฮะเท่าหน้าห้างของเรานะครับแต่เท่ารายการอื่นๆเนี่ยคือซื้อ 2 กระป๋องใหญ่แถม 2 กระป๋องใหญ่ 1,990 ไม่โทรตอนนี้จบแค่นี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโทรตอนนี้รับฟรีไปด้วยครับในส่วนของมาร์กหน้าแองเจลี่กล่องสีทองนะครับ10 แผ่นนะฮะ 1,990 บาทฟรีทันทีนะครับโทรมาก่อนเลยที่ 1451 หรือ Line @Amado นะฮะก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ร่วมประสบการณ์เดียวกันนี่คือสูตรใหม่ของเราที่เราเนี่ยรวมทุกประสบการณ์นะครับตั้งแต่เป็น Superbrand Thailand นะก็ใส่เข้าไปเลยทั้งคอลลาเจนไตรเปปไทด์คอลลาเจน type 2 วิตามินซีเซรามายนะฮะแล้วก็รวมถึงนวัตกรรมใหม่คือคอลลาเจนไดเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่นด้วยอยู่ในกระป๋องนี้นะครับวันนี้ซื้อ 2 กระป๋องใหญ่แถม 2 กระป๋องใหญ่จ่ายเพียง 1,990 บาทนะครับโทรมาก่อนที่ 1451 หรือ Line @Amado ย้ำก่อนนะครับว่า 2 กระป๋องใหญ่ 1,990 เท่าข้างนอกแล้วนะฮะเท่าหน้าห้างของเรานะครับแต่เท่ารายการอื่นๆเนี่ยคือซื้อ 2 กระป๋องใหญ่แถม 2 กระป๋องใหญ่ 1,990 ไม่โทรตอนนี้จบแค่นี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโทรตอนนี้รับฟรีไปด้วยครับในส่วนของมาร์กหน้าแองเจลี่กล่องสีทองนะครับ10 แผ่นนะฮะ 1,990 บาทฟรีทันทีนะครับโทรมาก่อนเลยที่ 1451 หรือ Line @Amado นะฮะวันนี้ถ้าหลายคนอยากจะได้นะครับแต่ว่าไม่พร้อมโอนเงินแล้ววันนี้ยังไม่สะดวกจริงๆทำยังไงครับ
ก็ยังไม่ต้องโอนนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับแต่ต้องรีบโทรมาก่อนที่เบอร์ 1451 นะครับและแจ้งแค่ 3 อย่างพอเลยขอแค่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรกลับนะและเดี๋ยวรอของทั้งหมดเนี่ยไปส่งถึงหน้าบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยครับ
ถูกต้องนะครับและขอย้ำอีกครั้งนะครับในส่วนของ Amado Shopping เนี่ยคือสุขทุกการสั่งซื้อนะครับเราจัดส่งให้ฟรีด้วยนี่คือการย้ำโปรรอบสุดท้ายของ 10 เดือน 10 ประจำปีพุทธศักราช 2515 นะครับ Gold Collagen Plus Ceramide สูตรใหม่ของเราครับกระป๋องใหญ่แบบนี้นะครับซื้อ 2 กระป๋องใหญ่ถ้าข้างนอก 1,990 แต่โทรในทีวีตอนนี้แถมฟรีอีก 2 กระป๋องใหญ่เป็น 4 กระป๋องใหญ่จ่ายแค่ 1,990 แล้วก็รับฟรีนะครับในส่วนของมาร์กหน้าทองคำแองเจลี่10 แผ่นฟรีทันทีนะครับรีบโทรมาครับที่ 1451 หรือ LINE @Amado นะครับ
รีบโทรนะครับ